ดนุพร ชวนพิธาทำการเมืองใหม่ ต้องเริ่มที่ข้อมูลครบ เมื่อวันที่ 3 มีนาคม นายดนุพร ปุณณกันต์ สส.บัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สส.ก้าวไกล และที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล วิจารณ์การประกาศศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางของการบินของภูมิภาคของนายก ว่าเป็นเรื่องดีแต่ต้องคิดว่าทำเพื่อไทย เพราะนายทุนมาลงทุนแต่ไม่เคยไหลมาลงสู่แรงงานไทย ว่าถือเป็นคำวิจารณ์แบบผิวเผินด้วยมุมมองที่ไม่ลึกพอที่จะเข้าใจถึงแก่นแท้ของวิสัยทัศน์ และไม่ได้มองในมิติภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกัน รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายกีดกันการลงทุน ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินการ คือการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ ขจัดอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจให้กับภาคเอกชน ตั้งเป้าที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค การเดินทางที่จะขนทั้งคนทั้งของและการบริการคือการสร้างรายได้ให้กับธุรกิจต่อเนื่อง เช่นท่าอากาศยานนานาชาติอันดามัน หรือสนามบินอันดามันที่จังหวัดพังงา นายดนุพรยังกล่าวถึงกรณีที่นายพิธาระบุถึงการให้สิทธิประชาชนเช่าที่ราชพัสดุ 3 ปีและจะเรียกคืนประชาชนไม่มีความมั่นคงในชีวิตว่าเป็นการฉวยโอกาสทางการเมืองให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนจนอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ รัฐบาลจะเดินหน้าเพิ่มที่ดินทำกินให้ประชาชนต่อเนื่องในหลายวิธีการ ซึ่งหนองวัวซอโมเดลรัฐบาลทำมาระยะหนึ่งแล้ว และนายกก็มีความตั้งใจเรื่องนี้มาก ขอตำหนินายพิธาหากจะต้องทำการเมืองใหม่อย่างสร้างสรรค์อย่างที่ก้าวไกลอยากเป็น ควรเริ่มที่การให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนกับประชาชน